สำหรับปอแล้วจริงๆปอเกิดมาในยุคที่ทันดูข่าวในพระราชสำนัก และปอจะเห็นพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่ตลอดเวลาในทุกวัน เพราะวันนี้ไม่มีพระองค์ท่านแล้ว เราเชื่อว่าคนยังทำใจไม่ได้ เราก็ยังยังทำใจไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่จะคงอยู่ต่อไปคือดำเนินตามคำสอน สิ่งที่ปอโน้มนำเอามาใช้คือความความสู้งาน ความซื่อสัตย์ ความตั้งใจในการทำอะไรก็ตาม อย่างเวลาพระองค์ท่านทำอะไรก็ตาม เราจะเห็นความตั้งใจรายละเอียดใดๆ ปอดูตลอดเวลาวันที่ห้าธันวาแล้วท่านต้องขึ้นมา มากล่าวอะไรให้กับคนไทยอ่ะ เวลาท่านเรียกใครมาถาม เวลาท่านเรียกใครมา คือรายละเอียดเป๊ะ ใส่ใจรู้จริง นั่นคือสิ่งที่ปอรู้สึกว่าเนี่ยแหละ ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จ ถ้าอยากจะดำเนินตามรอยที่พ่อสอน เนี่ยชัดๆเลย ปอรักกาแฟ แต่พอเปิดธุรกิจกาแฟเราต้องรู้จริงกว่านั้น ปอศึกษาลึก ปอให้ปอพ่อแม่พี่น้องไปเรียนกาแฟทั้งหมด แล้วมาทำจนได้สูตรตัวเองจริง จริงๆร้านกาแฟปอเปิดตั้งแต่ปี สองพันแปด อย่างที่เล่าว่าเพราะปอชอบกินกาแฟมาก แล้วบางทีเนี่ยบางร้านเขาคิดคิดค่ากาแฟเราโหดจริงๆอ่ะ บางทีเงินร้อยหนึ่งได้กาแฟไม่ถึงแก้วเลยสำหรับปอว่ามันโหดไป ปอเลยอยากเปิดร้านกาแฟที่ปอสามารถซื้อกาแฟได้วันละหลายๆแก้วโดยที่ ที่มีเงินเหลือ สมมติมีแบงค์ร้อยมาร้าน O's Coffee ปอเนี่ย ได้กาแฟด้วยได้ขนมด้วยอ่ะ เมื่อ ห้า ปีที่แล้วก็มาเปิดสาขาที่ Union Mall เนี่ยค่ะ ในฐานะคนกินกาแฟนะคะ แนะนำกาแฟปอปอเลือกเมล็ดกาแฟเองจริงๆ คือเลือกหลายเมล็ดกาแฟมาก ปอใส่ใจว่ามันเป็นคั่วแบบไหน ปอไป test กาแฟจนได้สิ่งที่ปอชอบจริงๆ คือร้านปอจะกาแฟจะขม ขมแล้วก็หอม อันนั้นคือสิ่งที่เราตั้งใจสำหรับคนที่ชอบกินกาแฟแบบปอนะคะ ตอนแรกขายกาแฟอย่างเดียว แต่ก็รู้สึกว่าบางคนมาเขาไม่ได้กินกาแฟอย่างเดียวเขาอยากกินเค้กกินเครื่องดื่ม เราก็พยายามสรรหาเค้กที่เราชอบจริงๆมา หรือว่าเมนูที่เราคิดค้นเองอย่างปังเย็นอย่างเงี้ยค่ะ O's Coffee เราเปิดตอนนี้ ห้า สาขา เรามีที่ Union Mall เป็นสาขาหลัก เป็นสาขาที่สองเลยรองจากสามย่านจุฬาข้างๆคณะนิเทศปออย่างเงี้ยนะคะ ทุกร้านเรามีจุด จุดยืนเหมือนกันก็คือเราจะขายของดี และราคาที่ทุกคนเอื้อมถึงได้ ทำไมถึงต้องเป็น Union Mall ปอเป็นคนแถวนี้ค่ะ ตั้งแต่เด็กเนี่ยเดินอยู่แถวเนี้ยแหละ ตั้งแต่มีห้างเซ็นทรัลลาดพร้าวอย่างเดียว จนพอโตเป็นสาวเนี่ยมาซื้อของ ของวินเทจของมือสองที่เนี่ย แล้ววันนั้นมากับน้องชาย แล้วก็เดินขึ้นมาดูที่ชั้นสี่ แล้วเราก็ชอบที่ตรงนี้จริงๆ ก็ไปติดต่อ อยากได้จริงๆ คือตอนนั้นเราเราไม่รู้หรอกว่าคนจะเยอะไหมหรืออะไรไง แต่เราเดินห้างเนี้ยอยู่เป็นประจำ แล้วมันก็คงดีถ้าแบบ เพื่อนเราหรือเรามาซื้อของแล้วก็ได้มานั่งกินกาแฟที่นี่อะค่ะ กลายเป็นพอเปิดแล้ว feedback ดีมาก ไม่ใช่แค่คนเยอะนะคะ แต่ว่า คนชอบแล้วก็คนแวะมาได้แบบสะดวกอะค่ะ ถ้าเราจะต้องทำอะไรสักอย่าง อยากแนะนำว่าให้ทำธุรกิจที่เรารัก ถ้าทำธุรกิจที่เราไม่รัก หรือว่าไม่รู้จักเลยเนี่ย มันยากมากที่คุณจะประสบความสำเร็จ อย่างเรารักกาแฟจริงๆ อย่างเงี้ย คือการมาร้านกาแฟแล้วได้ได้กลิ่นกาแฟเราก็มีความสุขแล้ว การที่เรายืนอยู่หลังเคาน์เตอร์แล้วลูกค้าสั่งนู้นสั่งนี้เรามีความสุขแล้ว แนะนำแบบไม่โลกสวยนะ ถ้าคนโลกสวยจะแนะนำว่าเพียงคุณมีใจรักไม่พอ คุณต้องรู้จักด้วยว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณต้องเตรียมเตรียมความพร้อมและเตรียมด้วยว่าถ้าไม่ประสบความสำเร็จคุณจะทำยังไงกับมันต่อ เพราะโลกไม่ได้สวยงามแต่เราต้องปรับตัวให้ได้ค่ะ